ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะจ๊ะ นี่ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟเอารถดีๆ รถสวยๆ มาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ผมเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ยินดีเสนอสินค้าการันตีคุณภาพอย่างนี้ให้ลูกค้าตลอดนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมคันนี้สวยแน่นอนมากับเจ้า Mobilio นี่ <laughs> มันทำไมลิ้นรัวจังวะ
ลิ้นรัว
เออ มาจาก Mobilio ตัว RS นะจ๊ะ เป็นเครื่องยนต์พันห้านี่ร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ ผมเป็นรถครอบครัวสายครอบครัวต้องมีนะครับ คันนี้แน่นอนเลย คันนี้เป็นไง เป็นแวนแวนเลยเนี่ยแน่มาก่อนจะไปรับชมกันนี่ คันนี้เลยนะครับ Mobilio ปี สองพันสิบห้า นี่โอ้โห ชักออกมาเลยราคานี่ นี่ ราคาแจ้งเลยนะครับนี่ คันนี้ Mobilio ปี สองพันสิบห้าคศสิบสี่นะจ้าขายอยู่เพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เก้าพันบาท
บาท ออกรถเพียง
เก้าบาท
นี่จะผ่อนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อยกว่าบาทนะจ้าคันนี้แต่ผ่อนน้อยกว่านี้แน่นอน เพราะก๊อฟจะมีโปรโมชั่นมาให้พวกพี่ๆอีกจากราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปอีก
สามหมื่นบาท
สามหมื่น บาทพี่ๆเป็นไงเอาใจกันเลยลดให้สุดๆลดกันทั้งเต็นท์เลยโอ้โหช่วงนี้เศรษฐกิจช่วงนี้หน้าหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะเย็นๆมาสองวันแล้วเออมานี่เลยมาดูรอบคันนี่ว่า Mobilio เอาด้านไหนก่อนจ๊ะเอาวนด้านไหนวนด้านไหน
ด้านไหนก็ได้
ด้านไหนก็ได้ใช่ไหมอ่ะมาเลยหรือจะเปิดห้องเครื่องหรือจะยังไง
<laughs>
เอาห้องเครื่องไว้ที่หลังดูรอบรถกันก่อนเนี่ยมา Mobilio นะครับปีตัว RS นะครับปี สองพันสิบห้า มีล้อแม็กอลอยเดิมๆเลย ผิวพรรณน้องขาวสะอาดสะอ้านเดี๋ยวรอตากล้องขัดสีให้อีกรอบหนึ่งแผ่นดูรอบคันไปก่อนนะจ๊ะนี่เป็นไงตัว RS V I V Tech นะครับผมคันนี้เป็นไงสวย Mobilio รถสายสายครอบครัวต้องมีผมบอกไว้เลยราคาไม่แพงนะครับคันนี้สวยแน่นอนคันนี้ไมล์ก็น้อยวิ่งอยู่หกหมื่นกว่ากิโลเอง <laughs> มาก่อนจะไปดูมาเลยฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะมามาดูห้องเครื่องกันนี่เลยฟ้าบให้โอ้โหห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะจ๊ะ ไอ วี Tech ตัวนี้นี่เครื่องยนต์พันห้าร้อยยี่สิบแรงม้า เอ บี เอส โอ้โหห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแน่นอนนี่เป็นไงสวยงามกระหล่ำปีแน่นอนดูบาร์โคงบาร์โค้ดนี่แน่นอนหายห่วงสวยจริงๆอยากให้ลูกพี่ได้เอาไปใช้งานงานสายครอบครัวแม่บงแม่บ้านนี่รับลูกไปโรงเรียนกันได้นะคันนี้สบายแน่นอนไปมาดูภายในกันรีวิวแบบ ง่ายๆนะพันบาทนะอ๋อ นี่ภายใน คุมโทนด้วยสีดำนะครับผมเป็นไงเซ็นทงเซ็นทรัลล็อกมี แจรีโมทภายในคุมโทนด้วยสีดำนะจ้าเบาะเป็นกำมะหยี่ลายสวยๆเลยมาให้ตากล้องไปอยู่ด้านหลังนั่งดู สบายแน่นอนใครสายครอบครัวต้องเอาไว้ใช้นี่เอาไว้ให้แฟนให้ภรรยาหรือจะเอาไปแคมปิ้งก็ได้นะจ๊ะคันนี้ นี่ วิทยุสองดินมาจากโรงงานนะจ๊ะคันนี้นี่มี ว่าเดี๋ยวเข้าเกียร์ก่อนปึ๊บ โอ้โหมี เกียร์ถอยหลังจากโรงงาน ชัดสะอาดสะอ้านแต่กล้องอาจจะไอ้นี่หน่อยนะจ๊ะนี่ ไม่แอร์เป็นมือหมุนนะครับตัว RS นี่ฟังก์ชันพวงมาลัยมีให้ครบ เรือนไมล์มาส่งเรือนไมล์ให้ดูหน่อยจ้ะเรือนไมล์คันนี้นี่คันนี้อยู่หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดกิโลนี่ไมล์จริงแน่แท้แน่นอนนะครับวันนี้เป็นรถบ้านสวยๆงามๆเนี่ยนี่ส่องมาดูด้วยมีแอร์หลังด้วยแอร์เย็นด้วยนะตอนหลังมีแอร์ไม่ร้อน เป็นรถโมเรโอที่ดีมากเลยครับมีแอร์หลังรุ่นรถเก๋งรุ่นอื่นไม่ค่อยมีให้นะเออมีเนี่ยแหละโมเรโอ อ่ะไปดูด้านหลังกันจะได้เห็นภายในแบบยาวๆเลยเออ อันนี้พวกพี่ๆสนอกสนใจจริงกลางมาได้นะจ๊ะนี่ อ่า เปิดมาแล้วฝาท้ายโอ้โหเบาะ นั่งกันกี่คนเนี่ยสองสี่หกคนโอ้โหคันนี้อยากให้ นี่ขนาดยังไม่ได้พับอันนี้เนี่ยยกเลยเนี่ยนี่เป็นไง กว้างขวางเดี๋ยวอะไรที่ไม่สะอาดสะอ้านนี่เดี๋ยวตบตากล้องทีนึงนะครับ <laughs> นี่โอ้เดี๋ยวเช็ดล้างทำความสะอาดแน่นอนออกรถเช็คเก้าบาทที่ก๊อฟการันตีแน่นอนแล้วมีคุณภาพอยู่แล้วการันตีคันนี้การันตีให้สามปีสามหมื่นโลอ่ามีปัญหาอะไรแจ้งมาเลยเราการันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับผม หายห่วงไม่ต้องห่วงครับซื้อรถที่ก๊อฟ
สบาย
ไว้ใจได้นะครับไม่มีหลอกไม่มีลวง อ่า ดูรถไม่เป็นก็มาซื้อที่ก๊อฟได้นะจ๊ะนี่มาแจ้งราคาอีกทีหนึ่งเลย Mobilio ปีสองพันสิบห้านะครับอมตัว RS เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ แรงม้าคันนี้ก็เปิดอยู่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาท
ยังมีโปรส่วนลดอีกนะครับพวกที่ พี่ๆที่รับชมคลิปก๊อฟนี้ก็เอาโปรไปให้อีกลดส่วนลดไปอีก
สามหมื่นบาท
สามหมื่น บาทประวัติดีออกรถเพียง
เก้าบาท
อยู่ที่ไหนก็จัดไฟแนนซ์ได้หรือจะซื้อสดซื้อสดก็ไม่บวกแวตอ่าเป็นไง ไม่บวกแวตจัดฟรีส่งถึง
หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลยเอ้าก่อนจะไปลาและลาแล้วนะครับดูรอบคันกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเป็นสินค้าหนึ่งที่ไว้วางใจก๊อฟได้นะครับรักษาคุณภาพการันตีแน่นอนมีรถอีกมากมายนะครับอยากได้คันไหนลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้เรื่อยๆนะไปรอบคันเลย
อืม
ไปเลยรอบคันเลยปิดประตูให้